ในคืนวันที่ 6 ธันวาคม ปี 2014 ได้เกิดโศกนาฏกรรมขึ้นในเมืองเล็กๆ แห่งหนึ่ง เมื่อหญิงสาววัย 19 ปี Jessica Chambers ถูกพบในสภาพที่ถูกไฟคลอกทั้งเป็น ท่ามกลางรถยนต์ของเธอที่กำลังลุกไหม้ เหตุการณ์สะเทือนขวัญนนี้ไม่เพียงแต่ทำให้เธอเสียชีวิตอย่างน่าสลด แต่ยังทิ้งคำถามมากมายไว้เบื้องหลัง ใครกันคือฆาตกร ทำไมเธอถึงตกเป็นเหยื่อล่ะ และคดีนี้จะจบลงอย่างไร เมื่อผู้ต้องสงสัยคนสำคัญอย่างควอนตินเทลัส ถูกนำตัวขึ้นศาลถึง2 ครั้ง แต่ก็ยังไม่มีข้อสรุป ในคลิปวิดีโอนี้ แอดมินจะพาคุณย้อนรอยไปดูทุกรายละเอียดของการสืบสวนที่ซับซ้อน ตั้งแต่จุดเริ่มต้นที่เต็มไปด้วยความหวัง ไปจนถึงความค้างคาใจที่ยังคงอยู่ และคุณกำลังฟัง Redfile Podcast คำเตือน ในคลิปวิดีโอนี้มีรายละเอียดที่อาจสร้างความไม่สบายใจได้ เนื่องจากมีความเกี่ยวข้องกับความรุนแรง การฆาตกรรม บางส่วนของเนื้อหาในคลิปวิดีโออาจจะมีรายละเอียดที่น่าสะเทือนใจ และอาจกระทบกระเทือนจิตใจได้สำหรับผู้ชมบางท่าน ฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ เมื่อวันที่ 6 ธันวาคม ปี 2014 เวลา 20:07 น.ลาทรอย รัตและเกล็นวิลเลียมส์ได้โทรแจ้งสำนักงานในอำเภอพาโนล่าเคาน์ตี้ว่ามีรถยนต์ถูกไฟไหม้อยู่ที่ข้างถนนฮิรอนโรดในเมืองคอร์ตแลนด์รัฐมิสซิสซิปปี 2 นาทีต่อมาเจ้าหน้าที่ดับเพลิงและหน่วยแพทย์ฉุกเฉินก็มาถึงที่เกิดเหตุ โคล ฮาเล่หนึ่งในเจ้าหน้าที่ดับเพลิงที่รับแจ้งเหตุเกี่ยวกับเหตุการณ์นี้ได้ให้การว่าเมื่อเขาไปถึงที่เกิดเหตุ เขาเห็น Jessica Chambers ยืนอยู่กลางถนนในสภาพที่มันดูน่าตกใจมากๆ เธอนุ่งเพียงแค่กางเกง ผมของเธอเนี่ยถูกไฟไหม้จนหยิกงอ ใบหน้าเต็มไปด้วยเขม่าวควัน และร่างกายเนี่ยก็ถูกไฟไหม้อย่างรุนแรง เธอเดินเข้ามาหาเขาพร้อมกับร้องขอความช่วยเหลือ โคลได้นำผ้าห่มมาห่อตัวเธอเอาไว้ จับมือให้กำลังใจเธอ ภายในปากของเธอนั้นไหม้เกรียมเป็นสีดำสนิทเลย เมื่อเขาถามชื่อเธอ เธอก็บอกว่าเธอชื่อ Jessica Chambers แต่เธอจำไม่ได้เลยว่าเธอคือใคร และโคลเองก็ยืนยันว่าตลอดชีวิตการเป็นนักดับเพลิงของเขา เขาไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อน และหวังว่าจะไม่เห็นมันอีก หลังจากที่หน่วยกู้ภัยนั้นได้พยายามที่จะช่วยชีวิตเจสสิก้าอย่างเต็มที่ พวกเขาถามเธอว่าใครที่เป็นคนทำ เธอบอกผ่านบาดแผลที่บาดเจ็บสาหัสว่าอีริก เจ้าหน้าที่ทุกคนเชื่อว่าพวกเขาได้ยินเธอบอกว่าเป็นอีริกเหมือนกัน Jessica Chambers วัย 19 ปี เธอถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลเมมฟิสเบิร์นยูนิตโดยเฮลิคอปเตอร์ เธอถูกไฟไหม้กว่า 93% ของร่างกาย และแพทย์ได้ตัดสินใจอย่างรวดเร็วว่าความพยายามที่จะช่วยชีวิตของเธอนั้นน่าจะไม่เป็นผล เจสสิก้าหมดลมหายใจเมื่อเวลา 2:36 น.ของวันที่ 7 ธันวาคม โดยมีแม่ของเธอกุมมือเธออยู่ข้างกาย ภายใน 48 ชั่วโมงต่อมา หน่วยเฉพาะกิจสืบสวนพิเศษถูกจัดตั้งขึ้นเพื่อตามล่าหาฆาตกร สมาชิกในทีมบางคนรวบรวมและตรวจสอบหลักฐาน ในขณะที่คนอื่นๆ มุ่งเน้นไปที่การสอบสวนทุกคนที่ชื่อว่าอีริกหรือว่าเดเร็กที่ทราบว่าอยู่ในพื้นที่ในคืนวันที่ 6 ธันวาคม สิ่งที่แปลกก็คือ ทุกคนที่ชื่ออีริกหรือว่าเดเร็กพวกเขาได้รับการยืนยันอย่างรวดเร็วว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง เนื่องจากพวกเขามีหลักฐานยืนยันที่อยู่ในขณะที่เกิดเหตุและมันเชื่อถือได้ และยังอนุญาตให้พนักงานสอบสวนตรวจสอบประวัติตำแหน่งจากข้อมูลโทรศัพท์มือถือของพวกเขาอีกด้วย ชายคนหนึ่งชื่อว่าเดเร็ก เทอร์เนอร์วัย 31 ปี ซึ่งเป็นที่รู้จักกันว่าเขาอยู่กับเพื่อนกลุ่มเดียวกับเจสสิก้า เขาจึงถูกตำรวจเข้าจับกุมและทำการสอบสวนอย่างรวดเร็ว อย่างไรก็ตาม ในช่วงต้นของการสืบสวน ตำรวจยังไม่ได้เปิดเผยต่อสาธารณะว่าเจสสิก้าได้บอกชื่อผู้ที่ทำร้ายเธอในที่เกิดเหตุ เทอร์เนอร์กล่าวว่าเขาไม่รู้ว่าทำไมชื่อของเขาถึงไปเกี่ยวข้องกับคดีนี้ เขาถูกปล่อยตัวหลังจากถูกคุมขังอยู่หลายวัน เพราะว่าเนื่องจากไม่มีหลักฐานใดๆที่จะคุมตัวเขาต่อไปได้ พนักงานสอบสวนทำงานแทบจะตลอดเวลาเพื่อจำกัดผู้ต้องสงสัยที่มีความเป็นไปได้มากที่สุดในเมืองคอร์ตแลนด์ เมืองนี้มีประชากรเพียงประมาณ 500 คน เนื่องจากหลักฐานส่วนใหญ่นั้นก็ถูกไฟไหม้ไปหมด พนักงานสอบสวนจึงมีข้อมูลเพียงไม่กี่ชิ้นที่จะติดตามหาฆาตกร และเมื่อชื่ออีริกไม่นำไปสู่ความคืบหน้าใดๆ พวกเขาจึงตัดสินใจขอความช่วยเหลือจากสาธารณะ คดีนี้นั้นกลายเป็นที่สนใจของสังคมอย่างรวดเร็ว เนื่องจากมันเป็นคดีที่น่าตกใจและน่าสะเทือนใจ มันปรากฏในสถานีข่าวหลายแห่งและขึ้นหน้าปกของนิตยสาร People ด้วยความหวังที่จะรวบรวมข้อมูลเพิ่มเติม พี่สาวของเจสสิก้าได้สร้างเพจ Facebook ชื่อ Justice for Jessica ซึ่งได้รับผู้ติดตามมากกว่า 150,000 คนภายใน 24 ชั่วโมงแรก และเช่นเดียวกับกลุ่มสนทนาออนไลน์ส่วนใหญ่ ข่าวลือนี้ก็เริ่มแพร่กระจายไปทั่ว บางคนยืนกรานว่านี่ไม่ใช่การฆาตกรรม แต่เป็นอุบัติเหตุไฟไหม้รถยนต์ ที่เกิดจากเครื่องยนต์ต่างหาก บางคนก็ยืนยันว่าเป็นเบนพ่อของเธอ เนื่องจากเบนเคยกล่าวไว้อย่างเปิดเผยว่า เขาไม่สนับสนุนความสัมพันธ์ต่างเชื้อชาติ ในขณะที่เจสสิก้ามีความสัมพันธ์แบบนั้นหลายครั้งแล้ว บางคนเชื่อว่าเป็นการฆาตกรรมที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดหรือว่าแก๊ง ในขณะที่คนอื่นๆ ถึงกับร่วมมือกันเพื่อพิสูจน์ว่าฆาตกรนั้นก็คืออดีตแฟนคนหนึ่งของเธอ และถึงกับส่งข้อความที่สร้างความเสียหายหรือว่าคุกคามไปยังชายเหล่านั้น ข่าวลือทั้งหมดได้รับการพิสูจน์แล้วว่าเป็นเพียงข่าวลือเท่านั้น วิธีการที่รถถูกไฟไหม้แสดงให้เห็นว่าไฟเริ่มต้นจากเบาะคนขับ โดยใช้น้ำมันเบนซินเป็นตัวเร่ง พ่อของเจสสิก้าคือเบน เป็นช่างยนต์ที่ทำงานให้กับตำรวจท้องถิ่น และมีหลักฐานยืนยันที่อยู่ และมันน่าเชื่อถือในช่วงเวลาที่เกิดเหตุฆาตกรรม ข้อสงสัยใดๆเกี่ยวกับความสัมพันธ์กับแก๊งหรือว่ายาเสพติด ดูเหมือนจะถูกหักล้างออกไปด้วย แม้ว่าเจสสิก้าจะใช้ชีวิตที่ค่อนข้างผาดโผนในช่วงอายุ 15-18 ปี แต่หลายคนระบุว่า เธอนั้นก็ได้หลีกเลี่ยงสถานการณ์ประเภทนี้ในช่วงปีที่นำไปสู่การเสียชีวิตของเธอ หรือถ้าเปรียบให้เข้าใจง่ายๆก็คือ เธอนั้นก็เริ่มลดละเลิกแล้ว และอดีตแฟนสองคนที่ถูกสงสัยทั้งออนไลน์ ก็ได้รับการสอบสวน และผลที่ออกมา พวกเขาถูกตัดออกจากผู้ต้องสงสัย พนักงานสอบสวนยังได้พูดคุยกับชายคนหนึ่ง เขาชื่อควอนตินเทลัส ซึ่งเจสสิก้าได้ส่งข้อความและโทรหาในช่วง 17 วันก่อนการเกิดฆาตกรรม และตลอดทั้งวันที่มีการฆาตกรรม ควอนตินเขาถูกตัดออกจากการเป็นผู้ต้องสงสัยในตอนแรก ตลอดช่วงเดือนแรกหลังจากการเสียชีวิตของเจสสิก้า ตำรวจสามารถสอบสวนผู้คนไปมากกว่า 100 คน และพวกเขาได้สร้างไทม์ไลน์ที่ชัดเจนในวันเกิดเหตุของเจสสิก้า พวกเขายังได้ตรวจสอบหลักฐานสำคัญบางอย่างในที่เกิดเหตุอย่างละเอียด ตำรวจพบรถยนต์ของเจสสิก้า และเสื้อผ้าที่เหลืออยู่ถูกปกคลุมด้วยน้ำมันเบนซิน จากนั้นพวกเขาก็พบกุญแจของเธอ อยู่ห่างออกไปอีกประมาณ1 ใน 4 ไมล์ มันถูกทิ้งอยู่ในพุ่มไม้ พวกเขาพบว่าเมื่อเวลา 4:15 น.เพียง 4 ชั่วโมงก่อนที่หน่วยแพทย์ฉุกเฉินจะมาถึงที่เกิดเหตุ เจสสิก้าได้คุยโทรศัพท์กับแม่ของเธอ โดยบอกว่าจะกลับบ้านเร็วๆนี้ แม่ของเธออ้างว่าการโทรครั้งนี้แปลกมาก เพราะว่าเสียงเนี่ยมันเงียบผิดปกติ นอกจากนี้ พวกเขายังพบข้อความบนโทรศัพท์ของเจสสิก้า ระหว่างเจสสิก้ากับชายที่กล่าวถึงก่อนหน้านี้ ซึ่งนั่นก็คือควอนตินเทลัส และสุดท้าย พวกเขาก็ได้ค้นพบภาพจากกล้องวงจรปิดจากร้านสะดวกซื้อในปั๊มน้ำมันแห่งเดียวกัน ในเมืองคอร์ตแลนด์ ภาพนี้เองที่พนักงานสอบสวนได้ตัดสินใจที่จะมุ่งเน้นตรวจสอบอย่างละเอียด ภาพจากกล้องวงจรปิดนั้นจับภาพเจสสิก้าเมื่อเวลาประมาณ 5:24 น.เพียงกว่า 2 ชั่วโมงก่อนเกิดเหตุเพลิงไหม้ ในตอนแรกภาพนี้ดูเหมือนจะไม่ได้ให้ข้อมูลมากนักในแง่ของผู้ต้องสงสัย อย่างไรก็ตาม ขณะที่ตรวจสอบผู้คนที่ปรากฏในภาพบันทึกนั้น พนักงานสอบสวนรู้สึกว่าพวกเขาต้องการที่จะพูดคุยกับชายคนหนึ่งโดยเฉพาะ ซึ่งนั่นก็คือจอร์จมิสเตอร์ หรือที่รู้จักกันในชื่อบูน บูนมีประวัติอาชญากรรมเกี่ยวกับความรุนแรง เรื่องทำร้ายร่างกายผู้หญิง และการค้ายาเสพติด และเขาเพิ่งได้รับการปล่อยตัวจากเรือนจำไม่ถึง1 ปี นับจากวันที่เกิดเพลิงไหม้ ตำรวจได้เข้าจับกุมบูนที่ปั๊มน้ำมันเดียวกัน เขาถูกล้อมและถูกกดดันด้วยปืนจากตำรวจก่อนที่จะถูกจับกุม จอร์จมิสเตอร์และราเชลทูดอร์กล่าวว่าพวกเขาเป็นคนล่าสุดที่ถูกสอบสวนในคดีฆาตกรรม Jessica Chambers พวกเขาให้การว่าพวกเขารู้จักเจสสิก้าดี แต่ไม่รู้ว่าเธอนั้นถูกจุดไฟได้อย่างไร และก็ไม่รู้ด้วยว่าเธอไปอยู่ใกล้รถที่กำลังถูกไฟไหม้ในคอร์ตแลนด์ เมื่อพูดคุยกับเจ้าหน้าที่ บูนดูเหมือนจะมีหลักฐานยืนยันที่อยู่ แต่อย่างไรก็ตาม เขาก็มีข้อมูลใหม่สำหรับพนักงานสอบสวน ดูเหมือนว่าบูนได้เห็นเจสสิก้าประมาณ 11 โมงเช้าของวันที่ 6 ธันวาคม โดยเขาได้บอกว่าเจสสิก้านั้นเป็นผู้ติดยาเสพติด และเธอก็มักจะอยู่รอบๆบูนและเพื่อนๆ เขายังบอกอีกว่าเธอกำลังมองหาความรักและใครสักคนที่จะดูแลเธอ เพราะว่าพ่อของเธอใจร้ายและเหยียดเชื้อชาติ เขากล่าวว่าในเช้าวันนั้น เธอได้มาหาเขาพร้อมกับไอซ์จำนวนหนึ่งเพื่อแลกกับโคเคน บูนกล่าวว่าเขาได้ปฏิเสธเธอ และเธอนั้นก็ได้กลับออกไป และไม่เคยได้ยินข่าวจากเธออีกเลย เนื่องจากพนักงานสอบสวนไม่มีหลักฐานมากนัก ในการที่จะแย้งคำให้การของบูน เขาจึงได้รับการปล่อยตัวจากการควบคุมตัวในที่สุด เมื่อเวลาผ่านไป เงินรางวัลก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แต่น่าเสียดายที่พนักงานสอบสวนพบว่าตัวเองนั้นกำลังติดอยู่ในทางตัน จนกระทั่งพวกเขาค้นพบอีกสิ่งหนึ่งในภาพจากกล้องวงจรปิดที่ปั๊มน้ำมันนั้น การค้นพบนั้นคือรถของเจสสิก้า มันกำลังเลี้ยวเข้าไปในถนนฝั่งตรงข้ามร้านค้า ซึ่งเป็นถนนบ้านของควอนตินเทลัส เนื่องจากควอนตินได้รับการสอบสวนและถูกตัดออกจากการเป็นผู้ต้องสงสัยแล้วในตอนแรก พนักงานสอบสวนนั้นจึงชะลอการเชื่อมโยงเขากับการฆาตกรรม แต่อย่างไรก็ตาม การค้นพบนี้ดูเหมือนจะขัดแย้งกับคำให้การที่เขาเคยให้ไว้ พนักงานสอบสวนจึงตัดสินใจขอหมายค้นเพื่อตรวจสอบประวัติตำแหน่งโทรศัพท์มือถือของควอนติน ซึ่งแสดงให้เห็นว่าโทรศัพท์มือถือของเขานั้นกำลังส่งสัญญาณจากเสาสัญญาณเดียวกับเจสสิก้าตลอดหลายชั่วโมงก่อน และระหว่างที่เกิดเพลิงไหม้ จากนั้นกุญแจรถของเจสสิก้าก็ถูกนำไปทดสอบ DNA ของควอนติน ซึ่งผลนั้นก็ออกมาเป็นบวก และในที่สุดประมาณ 14 เดือน หลังจากการเสียชีวิตของเจสสิก้า ควอนตินเทลัสก็ถูกตั้งข้อหาฆาตกรรมโดยที่มีโทษถึงประหารชีวิตในงานแถลงข่าวพนักงานสอบสวนเปิดเผยว่าผนังนี้นั้นเต็มไปด้วยรายชื่อและรูปภาพของผู้ที่เชื่อว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของ Jessica Chambers หลังจากผ่านไปกว่า1ปีพวกเขาได้จำกัดผู้ต้องสงสัยให้เหลือเพียงควอนตินเทลัส เทลัสถูกจับกุมในเดือนสิงหาคมในปี 2015 หลังจากที่เขาใช้บัตรเครดิตที่ถูกขโมยซึ่งเป็นของนักเรียนแลกเปลี่ยนชาวจีนที่ถูกสังหารในรัฐลุยเซียนา ตอนนี้เขาถูกระบุว่าเป็นผู้ต้องสงสัยหลักในการเสียชีวิตของ Jessica Chambers ด้วยเช่นกันพนักงานสอบสวนมั่นใจว่าเขาเป็นบุคคลที่ถูกต้องและเชื่อว่าเขานี่แหละลงมือทำเพียงลำพังด้วยซ้ำ อย่างที่กล่าวไว้ในข่าวควอนตินได้ย้ายไปอยู่เขตใกล้เคียงซึ่งในที่สุดเขาก็ถูกตั้งข้อหาใช้บัตรเครดิตของนักเรียนแลกเปลี่ยนต่างชาติชื่อว่าแมนดี้ซึ่งเด็กคนนั้นถูกพบว่าเสียชีวิตในอพาร์ตเมนต์ของเธอเมื่อวันที่ 8 สิงหาคม ปี 2015 ในช่วงหลายสัปดาห์ก่อนการเสียชีวิตของแมนดี้ผู้เช่าหลายคนระบุว่าพวกเขาเห็นควอนตินและแมนดี้คุยกันที่บันไดข้างนอกข้อมูลโทรศัพท์มือถือยังระบุว่าควอนตินอยู่ห่างจากอพาร์ตเมนต์ของแมนดี้ไม่ถึง200 ฟุตในคืนก่อนที่เธอจะถูกพบ และเนื่องจากไม่มี DNA หรือว่าหลักฐานทางกายภาพที่เชื่อมโยงควอนตินกับการฆาตกรรมแมนดี้มันจึงยังไม่มีการตั้งข้อหาฆาตกรรมการสอบสวนควอนตินเทลัสกินเวลาอยู่หลายเดือนโดยเริ่มจากการสอบปากคำ3ครั้งครั้งแรกควอนตินให้การอย่างใจเย็นและปฏิเสธว่าเขาไม่ได้อยู่กับเจสสิก้าในคืนเกิดเหตุแต่ในการสอบปากคำครั้งที่2หลักฐานที่แน่นหนาขึ้นเช่นข้อมูลตำแหน่งโทรศัพท์มือถือที่ตรงกันและ DNA ของเขาบนพวงกุญแจรถของเจสสิก้า ทำให้เรื่องราวของเขาเริ่มเปลี่ยนไป เมื่อสิ้นสุดการสอบปากคำครั้งที่3พนักงานสอบสวนได้ฟ้องควอนตินเทลัสในข้อหาฆาตกรรมโดยมีโทษให้ประหารชีวิต การพิจารณาคดีของเขาเริ่มขึ้นในเดือนตุลาคมปี 2017 โดยควอนตินให้การปฏิเสธตลอดข้อกล่าวหา อัยการเขตจอห์นแชมเปี้ยนแถลงต่อคณะลูกขุนว่าควอนตินนั้นเป็นผู้ที่ลงมือสังหารเจสสิก้าโดยลำพังพวกเขาเพิ่งเป็นเพื่อนกันไม่นานแต่ควอนตินมีพฤติกรรมคุกคามทางเพศกับเจสสิก้าซึ่งปรากฏในข้อความจำนวนมากที่เจสสิก้าปฏิเสธที่จะตอบเขาอัยการเชื่อว่าในคืนเกิดเหตุควอนตินได้ทำร้ายเจสสิก้าในรถจนเธออาจจะหมดสติและด้วยความตกใจหรือว่าคิดว่าเจสสิก้าอาจจะเสียชีวิตแล้วควอนตินจึงตัดสินใจเผาร่างกายและรถเพื่อทำลายหลักฐานแต่เจสสิก้ากลับตื่นขึ้นมาขณะที่ถูกไฟคลอกและประสบกับช่วงเวลาสุดท้ายที่น่าสยดสยอง ฝ่ายจำเลยได้โต้แย้งโดยเน้นย้ำถึงคำพูดของเจสสิก้าที่ว่ามันคืออีริกพวกเขาพยายามหักล้างหลักฐานทั้งหมดที่เชื่อมโยงกับควอนตินกับที่เกิดเหตุ โดยอ้างว่าเป็นเพียงหลักฐานแวดล้อมเช่นภาพจากกล้องวงจรปิดที่เกิดขึ้นหลายชั่วโมงก่อนเกิดเหตุ ข้อมูลโทรศัพท์มือถือที่อาจจะคลาดเคลื่อนและ DNA บนพวงกุญแจอาจจะมาจากการที่ควอนตินเคยขับรถไปร้านเหล้าด้วยกันนอกจากนี้พวกเขายังเรียกพยานผู้เชี่ยวชาญทางการแพทย์มาให้การว่าบาดแผลของเจสสิก้าทำให้เธอนั้นไม่สามารถพูดชื่อของฆาตกรได้อย่างชัดเจนซึ่งขัดแย้งกับคำให้การของเจ้าหน้าที่ดับเพลิงที่ได้ยินเธอพูดว่าอีริกแม้ว่าคดีของอัยการส่วนใหญ่จะขึ้นอยู่กับหลักฐานแวดล้อมแต่ก็ยังคาดการณ์ว่าจะได้รับชัยชนะ อย่างไรก็ตามหลังจากพิจารณาคดีนาน 6 วันคณะลูกขุนไม่สามารถหาข้อสรุปได้ซึ่งทำให้เกิดโมฆะคดีขึ้นการพิจารณาคดีใหม่เกิดขึ้นในเดือนกันยายนปี 2018 และอีกครั้งที่ผลลัพธ์เหมือนเดิมก็คือโมฆะ ทำให้ควอนตินเทลัสถูกพิจารณาคดีในข้อหาฆาตกรรม Jessica Chambers ถึง2ครั้งแต่ทั้ง2ครั้งก็จบลงโดยคณะลูกขุนที่ไม่สามารถตัดสินได้มีรายงานว่าควอนตินเทลัสเขาได้เดินทางไปที่มอนโรรัฐลุยเซียนาเพื่อที่ว่าจะต้องไปขึ้นศาลในข้อหาฆาตกรรมที่นั่น เขาถูกตั้งข้อหาในการสังหารนักเรียนแลกเปลี่ยนมหาวิทยาลัยเมื่อเดือนกรกฎาคมปี 2015 พนักงานสอบสวนกล่าวว่านักเรียนคนดังกล่าวถูกทรมานก่อนที่จะถูกทำร้ายด้วยอาวุธมีดเกือบ 30 ครั้งในอพาร์ตเมนต์ของเธอเทลัสปฏิเสธว่าเขาไม่ได้ลงมือสังหารเด็กนักเรียนคนนั้นแต่เขายอมรับสารภาพผิดในข้อหาใช้บัตรเดบิตของเธอ และถูกตัดสินจำคุก 10 ปี ในฐานะผู้กระทำผิดซ้ำเทลัสถูกส่งตัวมาที่มิสซิสซิปปีเพื่อเผชิญกับข้อหาฆาตกรรมในคดีของ Jessica Chambers สำหรับคดีของแชมเบอร์สอัยการเขตจอห์นแชมเปี้ยนกล่าวว่าเขาอาจจะนำเทลัสขึ้นศาลเป็นครั้งที่ 3 แต่เขาต้องการให้การขึ้นศาลครั้งนี้ไม่ต้องเป็นข่าวโด่งดังและเขาอยากจะถามความเห็นของครอบครัวแชมเบอร์สก่อนว่ายังต้องการที่จะดำเนินคดีต่ออีกไหม เมื่อวันพุธที่ 2 พฤศจิกายนในปี 2022 เจ้าหน้าที่ได้ประกาศว่าควอนตินเทลัสจะไม่ถูกดำเนินคดีในข้อหาฆาตกรรมนักเรียนแลกเปลี่ยนต่างชาติชื่อว่าแมนดี้ ส่วนข้อมูลเกี่ยวกับคดีฆาตกรรม Jessica Chambers นั้นยังคงไม่มีการกำหนดวันสำหรับการพิจารณาคดีครั้งที่ 3 ควอนตินเทลัสยังคงถูกคุมขังเพื่อรับโทษจำคุก 10 ปีในข้อหาใช้บัตรเดบิตของเหยื่อที่ถูกฆาตกรรมและนี่ก็คือเรื่องราวสุดสะเทือนใจที่เกิดขึ้นกับ Jessica Chambers คุณผู้ชมฟังจบแล้วมีความรู้สึกอย่างไรกันบ้างครับอย่าลืมพิมพ์แสดงความคิดเห็นหรือว่าวิเคราะห์เพิ่มเติมกันที่ช่องคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับทางช่อง Redfile Podcast เราไม่สนับสนุนการใช้ความรุนแรงไม่ว่าจะในกรณีใดๆก็ตามนะครับแอดมินขอนำเสนอในเชิงข่าวและสารคดีเพื่อให้ทุกคนทราบและเป็นกรณีศึกษาก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินด้วยนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนและพบกันใหม่ EP หน้าสวัสดีครับ